คุณพงษ์พงษ์เฉลิมไม่ใช่กว่ารู้นะอ่าอๆไปตามน้ำภาษาไม่มวรรณยุกตเนาะลุงครับผมเป็นสิวทั้งตัวเลยทั้งลำคอและใบหน้าโอ้ลายเป็นทุกแกทั้งนั้นอะ่ะขนาดนั้นใช่หรฮะอืมทำไงจุยจะหายครับเยียวยารักษากันมา หลายปีแล้วครับไม่เคยหายเลยมันเป็นอีหยังมันเป็นอะไรโอเคนะครับว้าวเนี่ยแหละเขาก็คือเรื่องราวของร่างกายฟังให้ดีนะครับตัวนี้ทั้งหญิงเลอชายพี่ว่าเนี่ยเมื่อเป็นเพศเพศพ่อเนาะมันก็ถ้าไปที่ในก็ตามดี <c oughs> ออกกำลังกายสิหงไมันออก ไม่พอครับกาำลังกายไม่พอเพราะฉะนั้นต้องได้ลิ้มรสพลังงานที่บริสุทธิ์จากลุงหอกอกาลังจะหยิบยื่นให้ในขณะนี้ด้วยโอเคไหมครับมันจึงจะโอเคนะเริ่มต้นครับท่านดื่มน้ําไม่มีอะไรดีไปกว่าน้ําเป็นยาภาษาลุงติดปากเลยครับอากาศเป็นยาน้ําเป็นยาจําติดปากเลยนะฮะผักผลไม้เป็นยารักษาตัวเราง่ายๆดีโอเคดื่มน้ำไปปุ๊บก็หายใจตามกลั่นก้ม ขแามแวท้องอยืดตัวแอนตัวบ้างหลังเงยหน้าขึ้นโยกเบิดตัวซ้ายขวาแล้วก็ฟังเสียงลุงตามไปด้วยพนักงานเสียงของลุงเนี่ยมันจะไปช่วยแล้วทางฝั่งคุณนะครับก็คุณพงษ์นะ,ะมือเราเนี่ยครับธรรมดาขอให้ทําอยู่ในภายใต้เสียงของลุงโอเคขณะน,นี้วิธีนาะเดียวทำไปเลยครับ ถ้าเป็นตัวนะฮะถ้าเป็นทาอยู่ห้องน้ําเข้าห้องน้าอาบน้ําผ้าเช็ดตัวเนี่ยลากเลยนะครับปืนปืนปืนมาให้มันถึงทั่วตัวหมดเดี๋ยวทําไปเถอะทาไปด้วยผมว่าไม่เกินสีห้าครั้งสามครั้งคอยดูให้หน้าตามจะกลีอย่างคอคือสซลู์เพราะอะไรเพราะว่าการสูดให้จะกรไปลืมเป็นการเบินเป็นการเผาไหมในเรื่องปอดจะทํางานอย่างดีทีนี้มันจะขับเคลื่อนจากภายใน internal energy มันจะเบิร์มมันจะทางาน,นจะดันออกนึกออกไหมครับของไม่ดีจะเป็นสิวฝ้าหน้าไม่สวยเนี่ยครับมันจะออกเองโอเคนะครับเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าขับภายในจากภายในไปครับไม่ดีจากภายในอสู่ภายนอกซึ่งวิทยาศาสตร์การแพทย์มีแต่นอกเข้าในมันก็เลยไม่ได้โอเคมคเเเนเนั้ยครับไอทางฝั่งเราจากในออกนอกว้าวเงื้อแตงเงื้อแตนที่ด้วยครับคอยดูทำไปเลยครับที่ว่านี้ก็จะรู้ว่าเฮ้ย ลูกงอกอะไรมันจะปานนั่นนะชันหน้าลายมันเป็นปีตัวลายเป็นตุกแกมันหลายหลายปีทําไม่กี่ครั้งแล้วจะรู้ว่าแล้วจะรู้เองแหละว่าทําเองรู้เองนะไอ้นายโอเคครับหวังว่าคงจะก็อินทูทุกท่านนะครับทําไปเลยครับไม่เคยรับรองว่าไม่ขัดคืนโอเคเก็บข่าวครับผม